สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำแกงบวดฟักทองกันนะคะ เมนูขนมไทยพื้นบ้าน เนื้อฟักทองไม่เละ นุ่มหนึบ ทำง่าย หอมหวานมันกำลังดี ทำกินทำขายได้เลยนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็มีตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทัน เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องมาทำน้ำปูนใสกันก่อน ใช้ปูนแดง 1 ช้อนโต๊ะ คนละลายกับน้ำ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอน เราจะใช้น้ำใสๆด้านบนเพื่อไปแช่ตัวฟักทองกันนะคะ ฟักทองที่นำมาทำนี่ควรเลือกฟักทองที่แก่จัด เพราะว่าเวลาทำขนมออกมาเขาจะมีความมันอร่อยมาก เขานำไปล้างน้ำก่อนแล้วก็ขัดตรงเปลือก จะมีพวกเศษดินติดอยู่ก็ขัดออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็นำไส้ออก วิธีที่จะเอาไส้ของฟักทองออกก็ใช้ช้อนกินข้าวธรรมดาเนี่ยค่ะ ขุดลงไปที่ไส้แล้วก็คว้านเอาออกเลย วิธีปอกเปลือกฟักทองใครจะใช้มีดหรือว่าใช้มีดปอกผลไม้แบบนี้ก็ได้ ก็เอาส่วนที่ผิวไม่สวยเนี่ยออก แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะก็เอาออก เวลาต้มออกมาเขาจะแข็ง พอปอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็มาตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ก็ ชิ้นไม่ใหญ่มาก วิธีเลือกฟักทองที่แก่จัดก็ดูที่ตรงเปลือกนะคะ ถ้าตรงเปลือกเขามีแป้งนวลขึ้นเยอะๆ แล้วก็ผิวขรุขระ แล้วก็ลองเอาเล็บจิกลงไปเขาจะจิกยาก แล้วก็สีด้านในของฟักทองเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีสีเหลืองเข้มจนเขียวนิดๆแบบนี้เลยนะคะ พอเฉือนชิ้นใหญ่เสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนใครอยากให้สวยงามก็ใช้เป็นมีดหยัก หรือว่าใครจะใช้เป็นมีดธรรมดาก็ได้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ พอหั่นเสร็จก็มาล้างน้ำอีกสักหนึ่งรอบ ค่อยๆล้างนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็มาเทใส่ในกะละมังเล็ก จากนั้นเราก็จะเอาน้ำปูนใสที่เราแช่ไว้ รอจนปูนแดงเขาตกตะกอนแล้วก็มีน้ำใสๆด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาเทใส่แช่ฟักทองไว้ เราจะแช่ไว้ 60 นาที นี่ก็จะมีปูนแดงตกตะกอนแบบนี้ เอาน้ำใส่แล้วก็ละลายใส่ขวดเก็บเอาไว้ได้นะคะ พอแช่ครบเวลา 60 นาทีก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างเพื่อให้กลิ่นปูนเขาหมดไป พอล้างเสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ มาเตรียมทำน้ำกะทิ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็เทกะทิกล่องลงไปในน้ำเปล่านิดหน่อย เพื่อที่จะทำหางกะทิ ถ้าใครใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ใช้หางกะทิ แต่ถ้าใครใช้กะทิกล่องก็ใช้น้ำเปล่าผสมกับน้ำกะทินิดหน่อย ก็จะได้เป็นน้ำหางกะทิ จากนั้นก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม น้ำตาลมะพร้าว ใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำกะทิเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบเป็นน้ำกะทิสีขาวก็ใส่น้ำตาลทรายขาว หรือว่าจะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวครึ่งหนึ่ง หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวครึ่งหนึ่งก็ได้ ใส่เกลือป่นนิดหน่อยเพื่อตัดหวาน ความหวานนี่เพิ่มหรือลดตามที่เราชอบได้เลย ลองชิมดูก่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายก็จะได้เป็นน้ำกะทิเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ ตาลเกลือเขาละลายดีแล้วก็ใส่ฟักทองลงไปได้เลย ใครชอบน้ำเยอะๆก็เพิ่มน้ำเพิ่มกะทิลงไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลย รอให้น้ำกะทิเขาเดือดก่อนแล้วค่อยเบาเป็นไฟกลาง ตอนนี้สียังเป็นสีเหลืองอ่อนๆอยู่ พอฟักทองเขาสุกเขาจะมีสีเหลืองที่เข้มกว่านี้ พอน้ำกะทิเดือดค่อยๆคนฟักทอง จะได้สุกสม่ำเสมอทั่วถึงกัน คนเบาๆนะคะ อย่าคนแรง เดี๋ยวเนื้อฟักทองเขาจะเละ พอฟักทองเขาสุกหมดก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปทั้งหมดได้เลย แล้วก็จะทำให้น้ำกะทิเขาจะมีสีเนียนเรียบ ไม่แตกมัน ตอนนี้ยังไม่ปิดเตาแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางๆไปก่อน ให้น้ำกะทิเขาเดือดขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ปิดเตาแก๊สได้เลย นี่ดูเนื้อฟักทองเลยไม่เละเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้ หวานมันอร่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ